เรากลับมาดูต่อนะครับ การวิเคราะห์คำนวณ ต้นทุน ของรูปแบบการขนส่ง นะครับทางเรือกับทางเครื่องบิน เราทำตัวอย่าง การหาต้นทุนการขนส่ง ทางเรือไปแล้วนะครับ แล้วก็ให้พวกเราได้ ลองคำนวณต้นทุนการขนส่งทางเครื่องบิน ทีนี้เรามาดูนะครับว่า ได้ ต้นทุนการขนส่งทางเครื่องบินเท่าไหร่นะครับ มาดูข้อมูล ของทางเครื่องบินก่อนนะครับ ระยะเวลาในการขนส่งก็ใช้เวลา สองวันนะครับครั้งหนึ่งใช้เวลาสองวัน นะซึ่งในช่วงเวลาสองวันนี้ก็จะมี ต้นทุนทางด้าน Inventory นะครับที่เกิดขึ้นในระหว่างการขนส่ง ค่าขนส่งนะครับก็หกสิบบาทต่อชิ้น แล้วก็ต้นต้นทุนจมนะครับหรือ Inventory Holding Cost ก็จะเป็นเก้าร้อยบาทต่อชิ้นต่อปีนะครับอันนี้เป็น ตัว H นั่นเองนะครับ Holding Cost ในเดือนหนึ่งก็จะขนส่งสี่ครั้ง นะครับ ในแต่ละครั้งก็สามารถส่งได้ ห้าพัน ชิ้น นะเพราะฉะนั้น เดือนหนึ่งก็จะส่ง สองหมื่น ชิ้นนะครับก็เท่ากับทางเรือ นะครับเพราะเราส่งสี่ครั้ง ทุนการขนส่งทางเรือนะครับเราวิเคราะห์ออกมาแล้วได้สิบเก้าล้านเศษนะครับประมาณ สิบเก้าล้านเจ็ดหมื่น มาดูทางเครื่องบิน นะครับทางเครื่องบิน ต้นทุน ค่าขนส่งต่อปีนะครับเราคิดต่อปี นะก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าพัน อันนี้คือ ห้าพัน ชิ้นนะครับเราส่งครั้งละ ห้าพัน ชิ้น ชิ้นหนึ่งเราเสียค่าส่งหกสิบบาทนะครับเพราะฉะนั้นก็เอา ห้าพัน คูณด้วยหกสิบ อันนี้เป็นค่าขนส่งต่อครั้งนะครับ เดือนหนึ่งเราส่งสี่ครั้งงั้นก็คูณสี่ อันนี้ก็เป็น ต่อเดือนปีหนึ่งเรามีสิบสองเดือนก็คูณสิบสองเข้าไปนะครับก็จะได้ ค่าขนส่งต่อปีมาเป็น สิบสี่ล้านสี่แสนบาท นะครับ สิบสี่ล้านสี่แสนบาท ต้นทุนสินค้าคงคลังระหว่างการขนส่งนะครับ ซึ่งการขนส่ง ในแต่ละครั้งของการใช้เครื่องบินเนี่ยก็ใช้เวลาสองวันนะครับงั้นสองวันนี้มี inventory cost เท่าไหร่ก็มาดู นะก็จะมีค่าเท่ากับอันนี้ holding cost rate นะครับ เก้ ร้อย บาทนะครับเก้าร้อยบาทต่อชิ้นต่อปีนะก็หมายความว่าถ้าเราเก็บสินค้าหนึ่งชิ้นเป็นเวลาหนึ่งปีไว้ นะโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเก็บไว้เฉยๆเนี่ย นะก็จะเสียเงินเก้าร้อยบาทนะครับเสียเงินเก้าร้อยบาท นะต่อชิ้นต่อปีทีนี้ ต่อชิ้นต่อปีใช่ไหมครับทีนี้เราเก็บกี่ชิ้นล่ะเราเก็บ ห้าพัน ชิ้นใช่ไหมครับในแต่ละครั้งเราเก็บ ห้าพัน ชิ้น นะทีนี้ ไอ้ ห้าพัน ชิ้นเนี่ยเราเก็บเป็นเวลานานแค่ไหนเป็นเวลานานกี่ปีนะครับก็เป็นเวลา สองวันใช่ไหมครับสองวันแล้วก็แปลงเป็นปีก็หารด้วยสามร้อยหกสิบห้าวันก็เป็นปีงั้นก็เอา เก้าร้อยคูณ ห้าพัน คูณสองหารด้วยสามร้อยหกสิบห้า นะครับ อันนี้คือ inventory cost ที่เกิดขึ้นในการขนส่งหนึ่งครั้ง แต่ว่าเดือนหนึ่งเราส่งสี่ครั้งก็คูณสี่นะครับ นะถ้าทำเป็นปีก็คูณสิบสองเดือนเข้าไป นะก็ได้ต้นทุน inventory cost ในระหว่างการขนส่งเป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะครับหกสิบสี่สตางค์ อ่ะทีนี้ มาดูต้นทุนสินค้าคงคลังที่ปลายทางนะครับ นะพอไปส่งสินค้าที่ปลายทางแล้วนะครับ นะ ก็จะเกิด inventory cost นะคือ นะมีค่าเท่ากับ เอช คิว ส่วนสองนั่นเองนะครับเหมือนกับที่เราเรียนมาใน อี โอ คิว นะครับ เอช คิว ส่วนสอง นะ H ก็คือ holding cost คือ เก้าร้อย บาทต่อชิ้นต่อปีนะครับ คูณกับ inventory cost เฉลี่ย อันนี้คือ inventory cost เฉลี่ยก็คือ Q ส่วนสองนั่นเอง นะ Q ก็คือปริมาณที่ส่งต่อครั้ง นะก็คือ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน หารสองเป็นค่าเฉลี่ยนะครับหารสองออกมานะก็ได้ inventory cost ที่ปลายทางเป็น สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ครับก็ รวมกันนะครับรวมต้นทุนต้นทุนทั้งหมดนะครับก็จะได้มาเป็นสิบเจ็ดล้าน นะครับเอาสามส่วนรวมกันได้เป็นสิบเจ็ดล้านนะครับ สิบเจ็ดล้าน แปดแสนสามหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดบาทหกสิบสี่สตางค์นะครับอันนี้เป็น ต้นทุนทางด้านเครื่องบิน ถ้าเราใช้เครื่องบินก็เสียประมาณสิบเจ็ดล้านแปด นะซึ่ง เมื่อไปเปรียบเทียบกับทางเรือนะครับซึ่งเป็นสิบเก้าล้าน นะก็เราก็จะเลือกการขนส่งทาง เครื่องบินนะครับ ซึ่งมีต้นทุนที่ต่ำกว่า โอเคนะครับ ในเนื้อหาส่วนแรกนะครับเราก็จบ ลง นะครับเพียงเท่านี้ นะเป็นส่วนที่ส่วนเนื้อหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องการบรรยายแล้วก็การวิเคราะห์คำนวณต้นทุน ทางด้านการขนส่งนะครับ เรามาดูเนื้อหาส่วนที่สองนะครับเนื้อหาส่วนที่สอง นะส่วนที่สองนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับการจัดเส้นทางนะครับจัดเส้นทางละ เรามาดูปัญหา เกี่ยวกับการขนส่งนะครับเราก็จะแบ่งปัญหาออกเป็น หลายแบบด้วยกันนะมาดูแบบแรกนะครับแบบแรก ปัญหาการขนส่งแบบที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นปัญหาที่จุดเริ่มต้นนะครับ จุดเริ่มต้นกับจุดปลายทางนะ origin destination นะจุดเริ่มต้นกับจุดปลายทางเป็นคนละจุดกัน แล้วก็จุดเริ่มต้นก็จะมีจุดเดียวนะครับจุดปลายทางก็มีจุดเดียว นะปัญหาลักษณะนี้นะครับเราเรียกว่า shortest path problem หรือ เอส พี พี มาดูตัวอย่างนะครับรูปตัวอย่างของปัญหา shortest path problem อันนี้เป็นตัวอย่างของปัญหา shortest path problem นะครับจะมีจุดเริ่มต้นคือ โหนด เอส หนึ่ง นะครับ เราจะเดินทางจากจุดเริ่มต้นตรงนี้ไปจุดปลายทางที่เป็น เอส สิบ ตรงนี้นะครับ ซึ่งเส้นทางการเดินทางมีหลายเส้นทางด้วยกัน นะเราก็จะหาเส้นทางที่มีระยะทางสั้นที่สุดนะ shortest shortest path นะหาเส้นทางที่มี ระยะทางที่สั้นที่สุดที่เดินทางจาก เอส หนึ่ง ไปจนถึงปลายทาง เอส สิบ นะครับเห็นว่าจุดเริ่มต้น กับจุดปลายทางก็เป็นคนละจุดกัน นะแล้วก็มีจุดเดียวนะครับจุดจุดจุดเริ่มต้นก็มีจุดเดียวจุดปลายทางก็มีจุดเดียว นะก็สมมุติว่าเส้นทางที่สั้นที่สุดคือเส้นทางนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นคำตอบ วิธีการหายังไงอันนี้เราเราไม่เรียนนะครับเราไม่เรียน เรากลับมาดูนะครับประเภทปัญหา เกี่ยวกับการขนส่งนะครับก็ประเภทที่สองนะครับเป็น ปัญหาที่จุดเริ่มต้น กับจุดปลายทางนะครับเป็นจุดเดียวกัน coincident เป็นจุดเดียวกัน นะครับจุดเริ่มต้นกับจุดปลายทางเป็นจุดเดียวกัน นะปัญหาลักษณะนี้นะครับก็ จะเป็นปัญหา traveling salesman problem นะครับหรือ ที เอส พี นะหรือหรือปัญหาการเดินทางของพนักงานขายนั่นเองนะครับ Traveling salesman problem นะตัวย่อ ที เอส พี นี้เป็นชื่อย่อ นะของปัญหา นะซึ่ง มีปัญหาที่คล้ายกันนะครับเขาเขาจะไม่ใช้คำว่า salesman นะครับ นะเพราะ salesman เนี่ยอาจจะระบุเพศเขาจะไม่ระบุเพศก็ใช้ salesperson นะครับเป็น salesperson แทนได้ นะหรือเป็นบุรุษไปรษณีย์ก็ได้นะครับ traveling postman ก็ได้นะครับ postman problem นะก็เป็นปัญหาแบบเดียวกัน เรามาดูปัญหา traveling salesman problem มาดูรูปนะครับ อันนี้เป็นปัญหา traveling salesman problem นะครับ มีจุดเริ่มต้นคือคลังสินค้านะครับ คลังสินค้าจะส่งรถออกไปส่งสินค้าให้กับลูกค้าแต่ละรายนะครับ นั้นรถก็จะเดินทางไปส่งสินค้าให้กับลูกค้าแต่ละรายนะครับ แล้วก็กลับมาที่ warehouse นั้นจุดเริ่มต้นก็คือ warehouse จุดปลายทางที่รถกลับมาก็เป็น warehouse นะครับ เราก็จะหาเส้นทางที่สั้นที่สุด มาดูปัญหาประเภทที่สามนะครับ อ่าแล้วเมื่อกี้ยังไม่ได้ดูอ่าดูต่อนะครับ ปัญหาประเภทที่สองอ่าเรายังไม่ได้พูดถึงอีกอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่ง Vehicle Routing Problem นะครับ หรือ วี อาร์ พี นั่นเอง อ่าโดยย่อก็คือ วี อาร์ พี นะเป็นการจัดเส้นทางการขนส่งมาดูรูปภาพของปัญหา วี อาร์ พี นะครับ อันนี้ก็มีจุดเริ่มต้นกับจุดปลายทางเป็นจุดเดียวกันคือ warehouse นะครับคลังสินค้า คลังสินค้าก็จะส่งรถออกไปส่งสินค้าให้กับลูกค้าแต่ละรายนะครับ แต่ทีนี้ความแตกต่างของปัญหา วี อาร์ พี กับ ที เอส พี นะครับ คือความจุของรถ ปัญหา ที เอส พี นะครับ ความจุของรถมีไม่จำกัด ทำให้เดินทางได้ในรอบเดียวจบเลยนะครับ ไปได้ครบทุกจุด แต่ปัญหา วี อาร์ พี นี้จะมีความจุของรถเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ รถมีความจุจำกัด ทำให้การไปส่งสินค้าก็ไปได้แค่บางจุดในแต่ละรอบนะครับ นั้นก็จะเดินทางไปรอบแรกนะครับ ไปได้สี่รายนะความจุเต็มแล้วก็ไปได้แค่สี่รายนะรถก็จะกลับมาที่ warehouse แล้วก็ออกเดินทางใหม่ในรอบที่สองนะครับ ก็ไปส่งได้อีกสามรายนะครับนะแล้วก็เดินทางต่อในรอบที่สามนะลักษณะนี้นะครับ เนื่องจากมีความจุจำกัดเลยต้องไปหลายรอบ อันนี้เป็นปัญหาของ วี อาร์ พี นะครับ Vehicle Routing Problem อันนี้เราเราจะเรียนอยู่นะครับ เราจะเรียนนะครับ ทีนี้มาดูประเภทที่สามนะครับ จุดเริ่มต้นกับจุดปลายทางนะครับ เป็นคนละจุดกัน แล้วก็มีจำนวนหลายจุดนะครับ จุดเริ่มต้นก็มีหลายแห่ง ปลายทางก็มีหลายแห่งก็อย่างเช่นปัญหา transportation problem ที่เราเรียนในวิชา โอ อาร์ นะครับ matching problem assignment problem เป็นประเภทเดียวกัน มาดูรูปภาพของปัญหาประเภทที่สามนะครับ อ่าอันนี้นะครับมีจุดปลายจุดเริ่มต้นมีอยู่สามแห่ง นะเป็นซัพพลายเออร์สามรายนะครับต้องการส่ง สินค้าไปที่ปลายทางหลายหลายแห่งด้วยกันนะครับ นะเป็น warehouse ซึ่งแต่ละแห่งก็มีความต้องการที่แตกต่างกัน นะเพราะฉะนั้นเราก็จะหาว่า ซัพพลายเออร์รายไหนจะส่งสินค้าไปยัง warehouse รายไหนบ้างเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ เป็นปัญหาที่เราเรียนมาแล้วในวิชา โอ อาร์ นั่นเอง อันนี้เป็นประเภทที่สามนะครับ โอเคครับ สามประเภทนะเราจะเรียน ประเภทที่สองนี้นะครับ ที เอส พี กับ วี อาร์ พี เรามาดู ที เอส พี ก่อนเลยนะครับดูลักษณะปัญหา ที เอส พี นะปัญหา ที เอส พี จะมี จุดเริ่มต้นกับจุดปลายทางเป็นจุดเดียวกันนะครับก็จะมีหนึ่ง node นะเป็น depot เราเรียกว่า depot node นะครับ depot สมมุติเป็น node ศูนย์นะครับ depot depot node เป็น node ศูนย์ นะแล้วก็จะมี demand node หลายๆ node นะครับแล้วก็มีรถคันเดียวเนื่องจากปัญหา ที เอส พี นี้เราจะสมมติว่ารถมีความจุไม่จำกัดทำให้การเดินทาง ไป demand node ไปได้ครบทุก node ในรอบเดียวนะครับ สมมติมี demand node อันนี้หลายๆ node นะครับ นั้นเราก็จะหาเส้นทางการเดินทาง นะที่รถเดินทางออกจาก depot ไปแวะ demand node หรือไปแวะลูกค้านะครับ ให้ครบทุกรายในรอบเดียว แต่ละรายก็จะแวะแค่ครั้งเดียวนะครับ แวะแค่ครั้งเดียว exactly once นะครับ visit exactly once นะซึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดเส้นทางก็เพื่อให้ระยะทางรวมสั้นที่สุดนะครับระยะทางรวมสั้นที่สุด อันนี้เป็นลักษณะปัญหา traveling salesman problem นะครับหรือ ที เอส พี นั่นเอง มาดู assumption นะครับข้อสมมุติที่เราจะกำหนดนะครับ เราจะศึกษาปัญหาแบบง่ายนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเลยนะครับ arc arc ตรงนี้เป็นเส้นเชื่อมระหว่าง node สอง node เพราะฉะนั้น arc ตรงนี้คือเส้นเชื่อมนะครับเพราะฉะนั้นตัวอย่างนะครับ node สามกับ node แปดก็มีเส้นเชื่อมคือเส้นนี้อันนี้คือ arc นะครับอันนี้คือ arc เส้นเชื่อม arc นะครับหรือ edge ก็ได้คำเดียวกันนะครับ edge e d g e ความหมายเหมือนกัน arc หรือ edge Arc จะเป็นแบบ undirected undirected แปลว่าเดินทางไปกลับได้ไม่ใช่ one way นะครับเดินทางไปกลับได้ และระยะทางเป็นแบบ symmetric นะระยะทางจาก สาม ไป แปด ก็เท่ากับระยะทางเดินทางจาก แปด ไป สาม เป็นแบบ symmetric นะครับไปกลับระหว่างโหนดสองโหนดมีระยะทางเท่ากัน เป็นแบบไม่ใช่ one way undirected ไปกลับได้นะครับ ข้อต่อมานะครับ มีเส้นเชื่อมระหว่างโหนดด้วยกันครบทุกโหนดเลยนะครับแปลว่าเราสามถ้าเราอยู่โหนดที่สิบนะครับเราสามารถเดินทางไปโหนดไหนก็ได้นะครับเราจะไปโหนดหนึ่งโหนดสองโหนดสาม โหนดเจ็ดโหนดศูนย์อะไรไปได้หมดเลยนะครับมีเส้นเชื่อมระหว่างโหนดด้วยกันครบทั้งหมดครับ ข้อที่สามนะครับแต่ละโหนดจะถูกแวะแค่ครั้งเดียวนะครับปัญหา ที เอส พี แบบง่ายนะอันนี้แบบง่ายนะครับจะแวะแค่ครั้งเดียว นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นปัญหาการขนส่งเราก็จะสมมติว่ารถมีความจุไม่จำกัดนะครับเมื่อรถมีความจุไม่จำกัดเนี่ยสามารถขนสินค้าเท่าไหร่ก็ได้ ก็แปลว่ารถก็จะวิ่งรอบเดียวไปครบทุกรายเลยนะครับก็เป็นปัญหา ที เอส พี นั่นเอง อ่ะโอเคนะครับ ส่วนวิธีการจัดเส้นทางนะครับของปัญหา ที เอส พี เดี๋ยวเราเรียนต่อในคลิปถัดไปนะครับ